หลังจากที่ลุ้นกันมานานเรื่องของน้ำมันดีเซลเพราะว่าดีเซลอย่างที่ทราบมันเกี่ยวโยงกับการขนส่งด้วยถ้าเกิดดีเซลแพงค่าขนส่งสินค้าก็จะแพงราคาสินค้าก็อาจจะปรับขึ้นไปตามล่าสุดเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับหลังจากมีมติครม.มาก่อนหน้านี้ย้ำแล้วว่าหลังปีใหม่ดีเซลแพงเท่าเดิมตรึงราคาเอาไว้ก่อน3เดือนครับ
ค่ะ
คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.มีมติเห็นชอบให้ใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าช่วยอุดหนุนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศให้อยู่ที่ 30 บาทต่อลิตรเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับคือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคมปีหน้า เป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ก็เพื่อเป็นการตรึงค่าครองชีพให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากมาตรการลดภาษีสรรพสามิตสำหรับน้ำมันดีเซลจะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ตอนแรกก็หวั่นๆกันอยู่ว่าจะต่ออายุไหมเพราะถ้าไม่ต่ออายุเดี๋ยวราคาดีเซลเนี่ยมันจะพุ่งพรวดไปเลยนะลิตรละ
ค่ะ
5 บาทเลยหรือเปล่าสรุปแล้วต่ออายุนะครับ
ค่ะ
นายวิศักดิ์ วัฒนทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าสกนช.ระบุว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นการปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปตามพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันเชื้อเพลิงภายในประเทศให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเพื่อเป็นการช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับประชาชนในสถานการณ์ที่ราคาพลังงานยังคงมีความผันผวน อย่างไรก็ตามประมาณการฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสุทธิณวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมายังคงติดลบอยู่ที่ระดับ 78,594 ล้านบาทแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ 32,476 ล้านบาท ส่วนก๊าซ LPG ติดลบที่ 46,118 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าใครที่ใช้ดีเซลก็โล่งกันไปเปลาะหนึ่งอย่างน้อยอีก
ค่ะ
3 เดือนราคาเดิมกันไปก่อนเดี๋ยวคงต้องลุ้นราคาเบนซิน
ค่ะ
แล้วก็ค่าไฟฟ้าว่าจะแพงขึ้นไหม
เดี๋ยวปีหน้าหวังว่าจะมีความชัดเจนนะคะ